ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่มณฑลมอนโร รัฐอลาบามา ชายผิวสีคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นนี่ดี ประกอบธุรกิจเลื่อยไม้ขายเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ชีวิตของเขาดำเนินไปอย่างปกติเหมือนกับทุกๆวัน จนกระทั่งในเย็นวันหนึ่ง ในระหว่างทางกลับบ้าน ได้มีนายอำเภอคนหนึ่งเข้ามาหยุดรถของจอห์นนี่ และเดินเข้ามาทักทายอย่างใจเย็น ราวกับว่าทั้งสองคนสนิทกัน แต่ในใจลึกๆของจอห์นนี่รู้ดีว่านี่ไม่ปกติแน่นอน จนกระทั่งนายอำเภอทำสิ่งที่พิสูจน์ว่าเขาคิดถูก ด้วยการเข้ามาจับกุมจอห์นนี่ในข้อหาฆาตกรรม เห็นได้ชัดเลยว่าจอห์นนี่สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมาก แต่เขาก็พยายามจะไม่ขัดขืน เพราะเชื่อว่าความยุติธรรมจะต้องอยู่ข้างเขาแน่นอน อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเริ่มบานปลาย เพราะมีพยานเข้าไปให้การกับศาลว่าเขาอยู่กับจอห์นนี่ในคืนที่เขาฆาตกรรมเด็กสาวอายุ สิบแปด ชื่อว่าดอนด้าเมอริสัน แถมศาลยังตัดสินให้ประหารชีวิตจอห์นนี่ ทั้งๆที่หลักฐานยังไม่ชัดเจน โดยอ้างว่าพฤติการที่เขาทำกับเหยื่อมันโหดเหี้ยมเกินไป หลังจากที่จอห์นนี่ถูกส่งตัวไปยังแดนคุมขังสำหรับนักโทษรอประหาร หนังก็จะสลับภาพมายังทนายฝึกงานคนหนึ่ง ชื่อว่าไบรอัน สตีเวนสัน เขาเป็นนักศึกษากฎหมายจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และได้เดินทางมายังคุกในเมืองแจ็คสัน รัฐจอร์เจีย เพื่อมาพบกับนักโทษคนหนึ่งชื่อว่าเฮนรี่ ที่รู้สึกประหม่าและหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา แต่ไบรอันก็พูดจากับเขาอย่างสุภาพและใจเย็น ไบรอันอธิบายว่าเข้ามาที่นี่เพื่อแจ้งว่าในไม่ช้าจะมีทนายเข้ามาดูแลคดีของเฮนรี่ พร้อมกับย้ำข่าวดีว่าเฮนรี่จะยังไม่ถูกประหารในปีนั้น เฮนรี่รู้สึกโล่งใจทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น ในขณะที่ความกลัวในดวงตาค่อยๆจางหายไป ในเวลาไม่นาน ทั้งสองคนก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น และเริ่มเปิดใจเล่าอดีตให้กันและกันฟังอย่างสนุกสนาน ซึ่งบอกว่าแม้แต่ในที่ที่มืดที่สุด มนุษย์ก็ยังสามารถเชื่อมโยงถึงกันได้ แต่แล้วช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นและสงบสุขก็ถูกพรากไปอย่างกระทันหัน เมื่อเจ้าหน้าที่เรือนจำที่หยาบคายได้ก้าวร้าว ได้เดินเข้ามาลากคอของเฮนรี่ออกไปด้วยความรุนแรง ซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลต่อจิตใจของไบรอันอย่างมาก เพราะเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นเรื่องปกติ กลับกลายมาเป็นเรื่องธรรมดาในที่แบบนี้เฉยเลย สองปีต่อมา ไบรอันเรียนจบกฎหมายจากฮาร์วาร์ด และกลายเป็นทนายป้ายแดงที่โคตรเนื้อหอม เพราะมีสำนักกฎหมายหลายแห่งยื่นข้อเสนออันหอมหวาน เพื่อขอให้ไบรอันไปทำงานด้วย แต่แทนที่จะพิจารณาข้อเสนอเหล่านั้น ไบรอันกลับเลือกที่จะเดินทางไปอยู่รัฐอลาบามา หนึ่งในรัฐที่มีนักโทษประหารมากที่สุด เพราะต้องการช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ที่ตกเป็นแพ้รับบาป รวมไปถึงนักโทษที่ทำผิดจริงๆ แต่ไม่มีเงินจ้างทนายด้วย เมื่อไบรอันเดินทางมาถึงรัฐอลาบามา เขาก็ได้พบกับอีวาเอลลี่ หญิงสาวที่มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมงานกับเขา โดยอีวา มีความฝันที่จะเปิดสำนักงานทนายความเพื่อช่วยเหลือนักโทษประหาร ดังนั้นทั้งเธอและไบรอันจึงจับมือกันก่อตั้งองค์กร Equal Justice Initiative ขึ้นมา เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์และต่อสู้กับคำตัดสินที่ไม่เป็นธรรม อย่างไรก็ตามไบรอันถูกรับน้องใหม่ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มงานเพราะเจ้าของอาคารที่ตกลงจะให้เช่าสถานที่เปิดสำนักทนายดันมากลับคำพูดตัวเองในวินาทีสุดท้ายเมื่อได้รู้ว่าไบรอันกับอีวามีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือนักโทษประหารอีวาผิดหวังแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ดังนั้นเธอจึงชวนไบรอันไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอก่อนเพื่อใช้เป็นสำนักงานชั่วคราวในเย็นวันนั้นไบรอันมีโอกาสได้ฟังเหตุผลที่ทำให้อีวาอยากทำงานนี้โดยเธอเล่าว่าเธอเคยอ่านเจอเรื่องราวของชายคนหนึ่งในแดนประหารที่ไม่มีใครช่วยเหลือและเรื่องนั้นมันก็ตามหลอกหลอนเธอและผลักดันให้เธอตามหาใครสักคนที่จะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมจนกระทั่งไบรอันโทรเข้ามาหาเธอเพื่อชวนเธอมาร่วมงานซึ่งเธอก็ได้ตอบตกลงทันทีถึงแม้จะรู้ว่าไม่มีค่าจ้างและมีเพียงเงินสนับสนุนจากรัฐบาลในการดำเนินการก็ตาม ในเช้าวันรุ่งขึ้นไบรอันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการวิ่งชมเมืองก่อนที่จะกลับมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเดินทางไปยังเรือนจำอลาบามาเพราะในวันนี้เขามีนัดพบกับนักโทษประหารจำนวนหกคนแต่ก่อนที่จะเข้าไบรอันกลับถูกเจ้าหน้าที่ใช้คำพูดดูหมิ่นถึงแม้ว่าจะได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นทนายก็ตามนอกจากนี้ไบรอันยังถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเพื่อค้นตัวซึ่งทำให้เขาตกใจพอสมควรแต่สุดท้ายเขาก็จำเป็นต้องยอมเพื่อที่จะได้เข้าไปฟังเรื่องราวของนักโทษเหล่านั้นนักโทษคนแรกที่มาพบไบรอันคือเฮอร์เบิร์ตริชาร์ดสันอดีตทหารผ่านศึกจากสงครามเวียดนามที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือ พี ดี เอส ดี โดยเขาบอกว่าเขาถูกตัดสินประหารในข้อหาวางระเบิดไว้หน้าบ้านของหญิงสาวคนหนึ่งแต่เฮอร์เบิร์ตก็สารภาพว่ามันเกิดจากอาการป่วยและเขาก็ไม่เคยคิดอยากจะฆ่าใครเลยหลังจากนั้นไบรอันก็เริ่มฟังเรื่องราวจากนักโทษคนที่เหลือซึ่งแต่ละคนก็ตกอยู่ในชะตากรรมที่ไม่ต่างกันนั่นคือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบตัดสินของรัฐนี้จนกระทั่งการมาถึงของชายคนหนึ่งทำให้ไบรอันรู้สึกต่างออกไปเพราะเขาคือจอห์นนี่ดีนักโทษประหารผู้มีสายตาว่างเปล่าและหมดหวังกับระบบความยุติธรรมจนแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจนจอห์นนี่เผยว่าทนายของเขาคนก่อนก็เคยนั่งอยู่ตรงนี้แต่พอเงินของเขาหมดมันก็ปัดตัวหนีและไม่โผล่หน้ามาให้เห็นอีกเลยไบรอันจึงพยายามให้กำลังใจเขาด้วยการแนะนำทางออกต่างๆสำหรับการนำคดีของจอห์นนี่กลับมาพิจารณาใหม่แต่จอห์นนี่กลับบอกว่ามันเสียเวลาเปล่าเพราะทนายคนก่อนเคยทำสิ่งที่ไบรอันพูดมาหมดแล้วแต่ก็ถูกปฏิเสธทุกครั้งไปนอกจากนี้เขายังเตือนไบรอันอีกด้วยว่าใครก็ตามที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเขาจะต้องโดนเล่นงานไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะชุดเดียวที่คนผิวขาวของที่นี่อยากให้คนผิวสีแบบพวกเขาใส่ก็คือชุดนักโทษประหารแบบนี้ในคืนนั้นไบรอันกลับมาที่บ้านอีวาและเริ่มศึกษาคดีของนักโทษแต่ละคนอย่างขมักเขม้นจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าไบรอันจึงบอกอีวาว่าเขาเชื่อว่าจอห์นนี่ดีเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะคนที่กล่าวหาจอห์นนี่ดีคือราฟไมเออร์นักโทษที่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นแถมเขายังพบอีกว่าพยานในคดีของจอห์นนี่มีแค่คนเดียวนั่นคือชายผิวสีชื่อว่าบิลฮุกซึ่งอ้างว่าเขาเห็นรถของจอห์นนี่จอดอยู่บริเวณที่เกิดเหตุแต่คำให้การของเขาฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าใดไบรอันกับอีวาเริ่มสงสัยว่าราฟไมเออร์อาจจะไปหาตำรวจที่กำลังถูกกดดันอย่างหนักให้ปิดคดีฆาตกรรมของดอนด้าเมอริสันและยอมให้ชื่อของจอห์นนี่ไปเพื่อแลกกับการลดโทษของเขาให้เบาลงแต่เพื่อที่จะได้หลักฐานเพิ่มเติมไบรอันจึงเดินทางไปพบทอมมี่แชปแมนอัยการประจำเขตมอนโดเคาน์ตี้เพื่อขอให้เขาทบทวนคดีของจอห์นนี่ดีอีกครั้งแต่ทอมมี่กลับบอกว่าจอห์นนี่ทำให้ผู้คนในเมืองนี้เจ็บปวดและเตือนว่าการรื้อฟื้นคดีนี้อาจจะทำให้ผู้คนไม่พอใจ ไบรอันจึงตอบอย่างสงบว่างานของเขาไม่ใช่การทำให้คนพึงพอใจแต่คือการทำให้ความจริงปรากฏโดยไม่สนใจว่าจะมีใครพอใจหรือไม่ต่างหากเมื่อเห็นว่าจะไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรไบรอันจึงขอตัวกลับและเดินออกมาเจอนายอำเภอที่จับกุมจอห์นนี่โดยบังเอิญก่อนที่เขาจะขับรถเดินทางไปยังบ้านของจอห์นนี่เพื่อพบกับภรรยาและลูกๆของเขารวมถึงสมาชิกคนอื่นๆที่มารอฟังว่าไบรอันจะพูดอะไรซึ่งทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่จอห์นนี่จะเป็นฆาตกรเพราะในวันเวลาเกิดเหตุตามบันทึกจับกุมจอห์นนี่ซ่อมรถอยู่ที่บ้านกับลูกชายและทุกคนในหมู่บ้านก็เห็นว่าเขาอยู่ที่นี่แต่มีชายคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาว่าสาเหตุที่ตำรวจพุ่งเป้ามาที่จอห์นนี่เป็นเพราะว่าในอดีตจอห์นนี่เคยมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับหญิงผิวขาวคนหนึ่งในเมืองและพอสามีของหญิงคนนั้นรู้เข้าพวกเขาก็เริ่มตั้งฉายาให้จอห์นนี่บางก็ว่าเป็นคนคบชู้บางก็ว่าเป็นพ่อค้ายาและพอพวกเขาได้ยินข่าวว่าจอห์นนี่เป็นฆาตกรนั่นก็ยิ่งไม่มีใครสงสัยไปกันใหญ่และถึงแม้ว่ามินนี่จะรู้สึกเจ็บปวดต่อการนอกใจของสามีของเธอแต่เธอก็ยังคงสนับสนุนเขาในฐานะพ่อของลูกของเธอก่อนที่จะเดินทางกลับไบรอันได้มีโอกาสคุยกับดาเนียลฮิลสันเพื่อนของลูกชายจอห์นนี่ที่สารภาพว่าในวันที่เกิดเหตุเขาอยู่กับพยานปากเอกชื่อว่าบิลฮุกตั้งแต่แปดโมงเช้าและมันก็ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเพราะทั้งเขาและบิลฮุกกำลังซ่อมรถคันหนึ่งอยู่ในอู่นอกจากนี้บิลฮุกยังมีคดีติดตัวข้อหาลักทรัพย์อยู่ด้วยในขณะนั้นแต่หลังจากการตัดสินคดีของจอห์นนี่สิ้นสุดลงมันกลับพ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดอย่างหน้าตาเฉยด้วยเหตุนี้ไบรอันจึงขอให้ดาเนลเซ็นคำให้การต่อศาลเพื่อที่เขาจะได้ส่งคำร้องขอให้ศาลรื้อฟื้นคดีของจอห์นนี่ขึ้นมาใหม่ซึ่งถึงแม้ว่าดาเนลจะลำบากใจแต่เขาก็กัดฟันยอมทำให้เพราะเห็นแก่พ่อของเพื่อนเมื่อทุกอย่างเริ่มเป็นใจไบรอันจึงเดินทางมาพบจอห์นนี่อีกครั้งในวันถัดมาเพื่อแจ้งความคืบหน้าซึ่งนั่นถือกับทำให้จอห์นนี่รู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้รู้ว่าไบรอันเดินทางไปที่บ้านของเขาและให้ความหวังกับครอบครัวว่าจะช่วยพาเขาออกมาจากความอยุติธรรมหลังจากที่มอบของที่มินนี่ฝากมาให้จอห์นนี่เสร็จทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันถึงกระบวนการต่างๆที่ไบรอันกำลังจะทำหลังจากนี้แต่จอห์นนี่กลับเริ่มสงสัยว่าเพราะอะไรทนายป้ายแดงเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอย่างไบรอันถึงเลือกที่จะมาทำงานที่แบบนี้แถมยังยืนหยัดต่อสู้ทั้งที่เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้เองไบรอันจึงเริ่มเปิดใจเล่าให้ฟังอย่างสงบว่าเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาก็อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ต่างจากคนผิวสีคนอื่นๆจนกระทั่งช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นมันได้เกิดการยกเค้าขึ้นที่บ้านของเขาส่งผลให้ปู่ของเขาตายเพราะอยากจะปกป้องทีวีขาวดำเพียงเครื่องเดียวและหลังจากเหตุการณ์นั้นก็แทบไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนให้ความสนใจกับคดีนี้เลยพวกเขามองว่าปู่ของเขาก็เป็นแค่คนผิวสีคนหนึ่งที่ตายในสลัมก็เลยปล่อยให้ฆาตกรรมพวกนั้นลอยนวลมาจนถึงทุกวันนี้ไบรอันเผยว่าเขาเข้าใจดีว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดโดยที่ไม่มีใครมองเห็นหรือได้ยินมันเป็นยังไงดังนั้นเขาจึงปฏิญาณตนว่านับจากนี้เขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้และสาดแสงไฟให้กับผู้ที่ไร้หนทางเพื่อช่วยพวกเขาต่อสู้เคียงข้างไปกับความยุติธรรมหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวที่กินใจของไบรอันจอห์นนี่ก็เริ่มตระหนักได้ถึงความมุ่งมั่นในแววตาของทนายอายุน้อยคนนี้เพราะฉะนั้นเขาจึงยอมให้ไบรอันรื้อฟื้นคดีของเขาขึ้นมาใหม่อย่างเป็นทางการและบอกกับไบรอันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า
Let's get to work.
หลังจากที่การพบกันสิ้นสุดลง จอห์นนี่ก็เปิดดูสิ่งที่มินนี่ฝากมาให้ด้วยความดีใจ โดยเขามีสีหน้าที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตรงกันข้ามกับเฮอร์เบิร์ตโดยสิ้นเชิง เพราะเขากำลังสิ้นหวังหลังจากที่ได้รู้ว่าการประหารของเขาจะมาถึงวันไหน และถึงแม้ว่าจอห์นนี่กับเพื่อนๆคนอื่นๆจะช่วยกันให้กำลังใจ แต่เฮิร์บก็รู้ดีว่าเขาคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อีกแล้ว ในคืนนั้นไบรอันที่เพิ่งจะรู้ข่าวการประหารของเฮิร์บก็เริ่มทำการบ้านอย่างหนักร่วมกับอีวา ซึ่งถึงแม้ว่าความหวังจะเหลืออยู่เพียงน้อยนิด แต่ไบรอันก็คิดว่าถ้าหากเขาสามารถกล่อมให้ผู้พิพากษาฟังเรื่องอาการป่วยของเฮิร์บได้ นั่นก็อาจเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เลื่อนการประหารออกไปก่อนได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม ในขณะนั้นได้มีใครบางคนโทรเข้ามาข่มขู่อีวา ให้เธอยุติการช่วยเหลือไบรอัน ไม่อย่างนั้นเขาจะกดระเบิดที่ฝังอยู่ใต้บ้านของเธอ อีวาตกใจมากจึงรีบสั่งให้ทุกคนออกไปจากบ้าน ก่อนที่เธอจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่พร้อมหน่วยเก็บกู้ระเบิดมาตรวจสอบ และพบว่าเมื่อกี้เป็นเพียงคำขู่เท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าถ้าหากทำเรื่องนี้ต่อไป ทั้งเธอและครอบครัวจะตกอยู่ในอันตราย แต่อีวาก็ยังไม่ยอมแพ้ และยืนหยัดจะช่วยไบรอันพาจอนนี่ออกมาจากคุกให้ได้ นับแต่นั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันตามหาพยานที่กล้าพอที่จะออกมาเปิดโปงความจริงทั้งหมด แต่เรื่องนี้กลับยุ่งยากกว่าที่คิด เพราะคนส่วนใหญ่หวาดกลัวอิทธิพลของเจ้าหน้าที่ เพราะเชื่อว่าการลุกขึ้นมาต่อต้านมีแต่จะเสียกับเสีย แต่ถึงอย่างนั้นความพยายามของทั้งสองคนก็เริ่มเห็นผลเล็กน้อย เพราะอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งยอมให้ไบรอันเข้าพบ ส่วนอีวาก็ได้รับความร่วมมือจากพนักงานร้านอาหารชื่อว่าเดฟที่รู้สึกถึงความผิดปกติของคดีนี้ตั้งแต่แรก ก้าวเล็กๆของทั้งสองคนเริ่มจริงจังมากขึ้น เพราะในที่สุดอีวาก็สามารถโน้มน้าวให้เจ้าของอาคารปล่อยเช่าให้กับเธอได้ และตั้งชื่อสำนักงานว่าองค์กรยุติธรรมเสมอภาคเบรนดา ซึ่งสะท้อนความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมสำหรับทุกคน อย่างไรก็ตาม จู่ๆกลับเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นกับพยานของไบรอัน เพราะดาเนลถูกตำรวจจับในข้อหาให้การเท็จ ทั้งที่เขาพูดความจริงไปหมดทุกอย่าง ไบรอันพยายามโน้มน้าวให้ดาเนลใจเย็นๆ และรับปากว่าเขาจะช่วยหาทางออกให้ แต่ดูเหมือนว่าดาเนลจะถอดใจไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงบอกไบรอันว่าเขาจะถอนตัว และฝากขอโทษจอห์นนี่สำหรับเรื่องนี้ด้วย เมื่อดาเนลออกจากรถไป ความโกรธของไบรอันก็เริ่มปะทุขึ้น เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหานายอำเภอเท็ดเพื่อสอบถามถึงเหตุผล แต่กลับได้พบว่าทอมมี่กำลังนั่งคุยอยู่กับนายอำเภออย่างสนิทสนม เห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้จักกันและน่าจะทำงานด้วยกันมานาน ทำให้ไบรอันตระหนักได้ว่าทั้งสองคนร่วมมือกันเพื่อขัดขวางไม่ให้เขาทำคดีนี้สุดกำลัง ในระหว่างพบกัน อัยการเขตทอมมี่ยังแจ้งข่าวร้ายกับไบรอันว่าคำขอให้รื้อฟื้นคดีใหม่ของจอห์นนี่ถูกผู้พิพากษาปัดตกไปแล้ว ซึ่งนั่นถึงกับทำให้ไบรอันรู้สึกเหมือนโดนทุบหัว เขาเลยเดินออกไปจากห้อง เพราะกลัวตัวเองใช้หมัดนวดหน้าเหี่ยวๆของนายอำเภอซะก่อน แต่ถึงแม้จะเจออุปสรรคใหญ่ ไบรอันก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาเดินทางไปพบจอห์นนี่ดีอีกครั้งในวันถัดมา เพื่อปรึกษากันว่าจะลองใช้วิธีใหม่ ปรากฏว่าแผนของไบรอันคือการเข้าไปพบราฟไมเออร์ ชายผู้มีส่วนสำคัญในการทำให้จอห์นนี่ถูกประหาร เพื่อโน้มน้าวให้เขายอมพูดความจริง ซึ่งถึงแม้ว่าจอห์นนี่จะค้านหัวชนฝาว่าวิธีนี้เสียเวลาเปล่า แต่ไบรอันก็ให้กำลังใจว่าเขาจะทำทุกอย่างให้รอบคอบที่สุด เมื่อทั้งสองคนมาพบกันไบรอันก็เปิดประเด็นชวนเขาคุยเรื่องจอห์นนี่ทันทีแต่ในตอนแรกไมเออร์กลับพยายามเบี่ยงประเด็นนี้ตลอดทำให้ไบรอันต้องใช้ความพยายามพอสมควรจนสามารถดึงเขากลับเข้าสู่ประเด็นสำคัญได้ในเวลาต่อมาไมเออร์ยอมเล่าให้ฟังว่าในวันที่เขาถูกจับในความผิดที่เขาไม่ได้ก่อตำรวจทุกคนไม่ได้สนใจเขาเลยแต่กำลังวุ่นอยู่กับการตามหาแพะที่จะมารับโทษในคดีดอนด้าเมลิสันเนื่องจากถูกทางการบี้มาอย่างหนักแต่ไมเออร์ไม่ได้เล่าต่อว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นแต่บอกแค่ว่าเมื่อคนเราต้องการอะไรมากๆพวกเขาก็สามารถทำได้ทุกอย่างโดยไม่สนใจว่ามันจะถูกต้องหรือไม่พอพูดจบไมเออร์ก็เดินจากไปและทิ้งไว้เพียงปริศนาให้ไบรอันเก็บไปคิดต่อเอาเองแต่ไบรอันเริ่มสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของเส้นเวลาเพราะไมเออร์ถูกจับในวันที่สามมิถุนายนแต่คำให้การที่เขาใช้ในศาลกลับเป็นสองเดือนหลังจากนั้นความไม่ชอบมาพากลนี้ทำให้ไบรอันเริ่มที่จะเชื่อแล้วว่าตำรวจซ่อนคำให้การที่แท้จริงของไมเออร์เอาไว้เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องเดินทางไปยังศาลประจำเขตแอสแคมเบียเพื่อขุดแฟ้มคดีเก่าขึ้นมา หลังจากที่ใช้ความพยายามค้นหาอยู่นานในที่สุดไบรอันก็พบสิ่งที่ต้องการมันคือเทปเสียงคำให้การระหว่างไมเออร์กับนายอำเภอเท็ดที่ไมเออร์พูดออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาไม่รู้จักเด็กสาวสิบแปดชื่อว่าดอนด้าเมลิสันที่ถูกฆาตกรรมและไม่เต็มใจที่จะให้การเท็จต่อศาลเพื่อหาคนรับผิดแทนอีวานตกใจมากที่ได้ยินเทปนี้เพราะมันยืนยันสิ่งที่จอห์นนี่พยายามจะบอกมาโดยตลอดแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังจัดการกับหลักฐานใหม่นี้วันประหารของเฮิร์บก็ใกล้ถึงเส้นตายเข้ามามากขึ้นทุกทีจอห์นนี่จึงพยายามอย่างหนักที่จะให้กำลังใจเฮิร์บที่กำลังสติแตกเพื่อให้เขาปล่อยวางและนึกถึงสิ่งที่สวยงามเอาไว้พร้อมกับย้ำเตือนว่าไบรอันจะต้องหาทางช่วยเหลือเขาได้แน่นอนอย่างไรก็ตามไบรอันได้รับข่าวร้ายในเช้าวันถัดมาเพราะศาลปฏิเสธคำร้องให้เลื่อนการประหารของเฮิร์บทำให้สุดท้ายเฮิร์บต้องถูกประหารด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าตามคำตัดสินของคณะลูกขุน การสูญเสียในครั้งนี้ส่งผลให้ไบรอันเจ็บปวดเกินคำบรรยายมันทำให้เขาแตกสลายเมื่อได้เห็นหนึ่งในลูกความต้องมาตายต่อหน้าต่อตาแต่ถึงแม้ว่าเคสของเฮิร์บจะล้มเหลวไบรอันก็ยังเหลือนักโทษอีกหลายคนที่กำลังเฝ้ารอความช่วยเหลือจากเขาอยู่ดังนั้นเขาจึงสลัดความเสียใจทิ้งไปและเดินทางไปพบราฟไมเออร์อีกครั้งในวันถัดมาในครั้งนี้ไบรอันไม่อนุญาตให้ไมเออร์พูดพร่ำทำเพลงเหมือนครั้งก่อนเขาพุ่งเป้าไปที่เรื่องคำให้การครั้งแรกของไมเออร์ทันทีพร้อมกับเผยสิ่งที่เขาเพิ่งจะรู้มานั่นคือไมเออร์ถูกส่งตัวมายังแดนประหารในวันเดียวกันกับจอห์นนี่ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาปฏิเสธที่จะหาแพะให้กับนายอำเภอเท็ด คำพูดนี้ส่งผลให้ไมเออร์รู้สึกหวั่นใจและสับสนก่อนที่เขาจะสารภาพความจริงกับไบรอันว่าทุกสิ่งที่ไบรอันพูดคือเรื่องจริงไบรอันจึงโน้มน้าวและขอร้องให้ไมเออร์ขึ้นไปให้การต่อศาลเรื่องนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและย้ำว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้แก้ไขความผิดพลาดของตัวเองเมื่อถึงวันไต่สวนผู้คนมากหน้าหลายตาต่างก็มาให้กำลังใจจอห์นนี่กันอย่างล้นหลามแต่เมื่อราฟไมเออร์ถูกเบิกตัวเพื่อมาขึ้นให้การเขากลับเริ่มลังเลเพราะรู้สึกอึดอัดกับสายตาของนายอำเภอเท็ดที่จ้องเข้าตาเขม็งจนเขาพูดอะไรไม่ถูกไบรอันที่เริ่มสังเกตเห็นสิ่งนี้ก็พยายามเบี่ยงตัวเข้าไปหลบสายตาเหล่านั้นจนทำให้ไมเออร์เริ่มสบายใจขึ้นและกล้าที่จะพูดความจริงทั้งหมดออกมาไมเออร์สารภาพต่อหน้าผู้พิพากษาและทุกคนในห้องไต่สวนว่าในวันนั้นเขาถูกนายอำเภอเท็ดกดดันจนต้องสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เขาถูกเล่นงานซึ่งนั่นหมายความว่าทุกคำให้การของเขาในคดีของจอห์นนี่มันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ในตอนนี้หลักฐานของไบรอันเริ่มแข็งแรงมากขึ้นเพราะนอกจากไมเออร์ที่เป็นพยานคนสำคัญยังมีอดีตตำรวจที่ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรกบอกว่าพยานหลักฐานในคดีฆาตกรรมของดอนด้าเมลิสันถูกบิดเบือนทั้งหมดและในตอนนั้นก็มีเพียงเขาคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยที่จะหาแพะรับบาปในครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นเขาแทนที่ถูกกรมตำรวจเล่นงานด้วยการไล่ออกนอกจากนี้ยังมีแพทย์ประจำตัวของไมเออร์ขึ้นมาให้การในครั้งนี้ด้วยว่าไมเออร์ถูกตำรวจจับไปทรมานด้วยการให้นั่งเก้าอี้ไฟฟ้าและข่มขู่ว่าถ้าหากเขาไม่ยอมให้การตามที่บอกจุดจบของเขาก็จะไม่ต่างจากนักโทษประหารคนอื่นๆหลังจากที่ส่งมอบพยานหลักฐานทั้งหมดต่อศาลแล้วที่เหลือก็เพียงแค่รอว่าศาลจะอนุมัติให้มีการพิจารณาคดีใหม่หรือไม่แต่เห็นได้ชัดเลยว่าจอห์นนี่มีสีหน้าที่ดีขึ้นมากเพราะอย่างน้อยราฟไมเออร์ก็กล้าที่จะพูดความจริงออกมาในวันนี้แต่ทว่าเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนความหวังของพวกเขาก็ถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาเพราะถึงแม้จะมีพยานหลักฐานมากมายแต่ศาลกลับลงความเห็นว่าคำให้การของราฟไมเออร์ครั้งล่าสุดนั้นฟังไม่ได้เนื่องจากคำให้การทั้งสองรอบนั้นแตกต่างกันเกินไปเกรงว่าไมเออร์อาจจะถูกแทรกแซงและกดดันจากทนายฝั่งจำเลยด้วยเหตุนี้เองจอห์นนี่จึงถูกส่งกลับไปยังเรือนจำประหารตามเดิมและจะยังไม่มีการพิจารณาคดีใหม่เกิดขึ้นซึ่งนั่นส่งผลให้ลูกชายของจอห์นนี่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟและเผลอพูดจาหยาบคายออกมาต่อหน้าผู้พิพากษาจนต้องถูกตำรวจศาลควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ หลังจากเหตุการณ์นี้ไบรอันกลับไปเยี่ยมจอห์นนี่อีกครั้งแต่ครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับความรู้สึกผิดหวังกับตัวเองราวกับว่าเขาเพิ่งมีโอกาสได้ยิงจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่ดันยิงพลาดแต่จอห์นนี่ก็ใช้จังหวะนี้เผยความในใจว่านับตั้งแต่วันที่เขาถูกจับก็มีคำถามมากมายผุดเข้ามาในหัวเขารู้สึกสับสนกับทุกอย่างรอบตัวจนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้จนกระทั่งในวันที่ไบรอันเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับยื่นมือเข้ามาช่วยนับตั้งแต่นั้นความสับสนทุกอย่างก็เริ่มจางหายไปมันค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความชัดเจนและกลายเป็นความจริงในที่สุดจอห์นนี่สารภาพว่าไบรอันคือคนที่นำพาความจริงมาให้เขาและถึงแม้ว่าในวันนี้พวกผิวขาวจะจับตัวของเขาไปทรมานหรือจับตัวไปนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าเพื่อฆ่าให้ตายแต่เขาก็ยังจะยิ้มมันออกมาอย่างมีความสุขเพราะในตอนนี้ไม่มีใครสามารถพรากความจริงนั้นไปจากเขาได้อีกต่อไป และก่อนที่จะลากันจอห์นนี่ได้ย้ำไบรอันเป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าหากไบรอันยืนยันว่าเขายังไม่ถอดใจมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องรู้สึกผิดหรือพูดคำว่าขอโทษออกมา นับแต่นั้นไบรอันก็กลับมาฮึดสู้อีกครั้งเขาเดินทางไปที่บ้านของจอห์นนี่เพื่อแจ้งแผนการต่างๆโดยจะเริ่มจากการส่งคำร้องไปยังศาลฎีกาประจำรัฐอลาบามาซึ่งเป็นศาลประจำเมืองสูงสุดที่มีอำนาจสั่งให้ศาลรองอย่างศาลมอนโดพิจารณาคดีใหม่ได้นอกจากนี้ไบรอันยังเริ่มทำสารคดีของจอห์นนี่ขึ้นมาเพื่อหวังจะใช้ปลุกกระแสสังคมซึ่งได้รับกระแสตอบรับในเชิงบวกในขณะที่อัยการประจำเขตอย่างทอมมี่ก็กำลังถูกสื่อต่างๆกดดันอย่างหนักจนในที่สุดศาลฎีกาแห่งอลาบามาก็ยอมรับคำร้องของไบรอันและยกเลิกคำสั่งตัดสินครั้งล่าสุดของศาลรองเพื่อให้มีการไต่สวนใหม่ขึ้นมา แต่ความดีใจของพวกเขากลับอยู่ได้ไม่นาน เพราะไบรอันได้รู้ข่าวว่าอัยการเขตทอมมี่พยายามถ่วงเวลาด้วยการส่งคำร้องต่อศาลให้ชะลอการไต่สวนครั้งใหม่เอาไว้ก่อน ความหงุดหงิดใจนี้นำพาให้ไบรอันบุกไปหาทอมมี่ถึงบ้านทันที และต่อว่าทอมมี่ไปชุดใหญ่ว่าเขารู้ทั้งรู้ว่าจอห์นนี่เป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ก็ยังยืนหยัดเคียงข้างคนเลว โดยไม่สนใจหัวอกของครอบครัวของจอห์นนี่เลย ทอมมี่จึงเถียงกลับไปว่าเขาแค่กำลังทำตามขั้นตอน และตำหนิที่ไบรอันสร้างสารคดีห่วยๆนั้นขึ้นมา จนทำให้เขาถูกทางการและสื่อกดดันอย่างหนัก แต่ไบรอันก็แย้งว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงของเขาหรือใคร แต่มันเกี่ยวกับชายผิวสีในย่านทุรกันดารที่ถูกพรากไปจากครอบครัว ทั้งๆที่มือของเขาไม่เคยเปื้อนเลือดเลยด้วยซ้ำ ซึ่งคำพูดนี้เหมือนจะเตือนใจของทอมมี่ได้พอสมควร แต่สุดท้ายเขาก็ไล่ให้ไบรอันกลับไปและเตือนว่าคราวหน้าคราวหลังถ้าจะบุกเข้ามาก็ให้ช่วยโทรแจ้งเขาก่อน เมื่อวันไต่สวนครั้งที่สองเริ่มขึ้น ไบรอันก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้พิพากษาด้วยถ้อยคำที่ทรงพลัง เพื่อทำให้ทุกคนที่นั่นตระหนักได้ว่าในอดีตที่ผ่านมา มีคนผิวสีจำนวนไม่น้อย ถูกกดขี่จากกระบวนการยุติธรรมของรัฐที่ไม่โปร่งใส และถ้าขืนยังปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นต่อไป ก็คงจะไม่มีคนผิวสีคนไหน กลับบ้านไปนอนหลับอย่างสบายใจ เพราะพวกเขาคงเดาไม่ออกเลยว่าวันไหน เจ้าหน้าที่รัฐจะบุกเข้ามา และเอาชุดแพะให้ใส่พร้อมกับกุญแจมือ หลังจากที่การกล่าวสุนทรพจน์จบลง ผู้พิพากษาจึงเรียกให้ทอมมี่ออกมาแสดงความเห็นต่อทุกคนในเรื่องนี้ แต่แทนที่เขาจะปฏิเสธทุกคำพูดของไบรอันเพื่อทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้น เขากลับยืดอกยอมรับแบบแมนๆว่าขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐมีความบกพร่องจริงๆ และเขาก็เห็นด้วยที่จะยกฟ้องคดีของจอห์นนี่ ในตอนนี้ทุกคนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ว่าทอมมี่ที่อยู่ฝ่ายนายอำเภอเท็ดมาโดยตลอด จะกลับตัวกลับใจมาอยู่เคียงข้างความยุติธรรม ซึ่งนั่นถึงกับทำให้ผู้พิพากษาต้องถามซ้ำว่าเขาแน่ใจหรือไม่ที่จะเข้าร่วมคำร้องเพื่อยกฟ้องคดีของจอห์นนี่จริงๆ หลังจากที่ทอมมี่ยืนยัน ผู้พิพากษาก็ทำการตัดสินชีวิตของจอห์นนี่เป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการบอกว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้จอห์นนี่สิ้นสุดการเป็นนักโทษประหาร และยุติข้อกล่าวหาทั้งหมดที่เขาได้รับ เพื่อที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตตามเดิม ซึ่งนั่นถึงกับทำให้ทุกคนร้องเฮออกมาด้วยความดีใจ ในขณะที่จอห์นนี่รู้สึกตื้นตันใจอย่างมาก จนเผลอร้องไห้ออกมาต่อหน้าไบรอันที่ก็ดีใจไม่แพ้กันกับคนอื่นๆ หลังจากที่จอห์นนี่ได้กลับสู่อ้อมแขนของครอบครัว ไบรอันก็ยังคงช่วยเหลือนักโทษประหารต่อไป แถมเขายังมีคติประจำใจด้วยว่า ความยุติธรรมที่มาช้าไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ